นี่ครับอันนี้พ่นรถตู้ครับ พ่นพร้อมกันนะครับบนหลังคาผมจะพ่นหลังคาก่อนครับวางโต๊ะแล้วครับ สองฝั่งเลย หลังคาเสร็จก็ลงมาข้างล่าง นี่ครับ ทีเดียวครับ งานนี้พ่นหลังคาก่อน ครับตอนนี้ ขึ้นขึ้นโต๊ะพ่นหลังคาเสร็จก่อนครับแล้วก็ลงมาพ่นข้างล่างก็เคลียร์ก็เหมือนเดิมทีละคันไป นะครับประมาณนี้ครับ ตามแล้วครับผม เดี๋ยววันนี้ไม่ได้ตั้งกล้องนะครับเพราะว่าเต็มห้องหมดเลย เดี๋ยวจะพยายามทำเป็นละช็อตละช็อตไปครับผม นะครับพ่นสีเสร็จแล้วครับพ่นหลังคามาถึงนี่ผมก็ลงมาพ่นข้างล่าง เต็มแล้วครับพ่นสามรอบข้างล่างครับ รอบเต็มเต็มแล้วก็เคลียร์จากหลังคาลงมาแล้วทีนี้ขึ้น แล้วขึ้นโต๊ะครับขึ้นโต๊ะเคลียร์มาประมาณ ประมาณเสานี่ครับประมาณเสานี่ไม่ให้มันขึ้นหลังคาเวลาเรา เวลาพ่นข้างล่างไม่ปลิวขึ้นหลังคาครับเราก็พ่นประมาณถึงเสานี่ครับ ไปต่อเสาตรงนี้ แล้วลงมาใส่ข้างล่างเลยทีนี้ก็เป็นอันจบนี่ครับ พร้อมกันนะครับคันนี้ ไม่ได้ถอดเลยครับ พ่นอาจจะยากหน่อยติดกระดาษก็ใช้เวลาครับ ผมจะขึ้นพ่นหลังคา โอเคครับ เพราะว่าวันนี้ผมได้ตั้งโต๊ะครับมันเต็มไปหมดเลยครับ ตู้คันใหญ่ ครับเสร็จแล้วครับผม นะครับประมาณนี้ครับผม รอยต่อก็ตรงนี้ครับเป็นละอองนิดๆแต่ก็ยังไม่แห้งดีพอก็ยังได้อยู่ ยังเหนียวอยู่ครับยังแห้ง ทีเดียวครับงานนี้พ่นทีเดียว ก็เหนื่อยนะครับ พ่นอย่างนี้เหนื่อยหน่อยแต่ว่า เราก็ติดกระดาษทีเดียวเลยไม่ต้องมาบังบนบังล่าง ก็แล้วแต่จังหวะงานครับจังหวะงานที่แบบ เน้นๆก็พ่นสองครั้งก็ได้ครับ งานที่ที่มีเวลาแบบสองครั้งดีกว่า ตอนนี้เวลาแล้วแต่งาน โอเคครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับผม พร้อมกัน ราคาก็มา ไม่โตก็ มันยังไม่แห้งดีก็ไม่เป็นเท่าไหร่ ผมครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ